สวัสดีค่ะ สำหรับงานที่ Vrfriends เอามาฝากเพื่อนๆในคลิปนี้ค่ะ จะเป็นงานรับสมัครพนักงานฝ่ายผลิตทำกล่องกระดาษ โดยงานนี้เขารับถึงอายุ ห้าสิบ ปีเลยนะคะ และรับเป็นจำนวนมากค่ะ รับทั้งชายและหญิง งานไม่เข้ากะ เช้าตลอด เงินออกเป็นวีครับเงินวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ เจ็ด งานนี้ไม่มีวุฒิการศึกษาเขาก็รับนะคะ สมัครฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย คนที่มีรอยสักไม่มากนักก็สามารถสมัครได้ค่ะ ในส่วนของสวัสดิการจะมีดังนี้นะคะ ค่าแรง สามร้อยสามสิบเอ็ด บาทต่อวัน มี โอ ที ประมาณ หกสิบสอง บาทต่อชั่วโมง มีค่าอาหารวันละ ยี่สิบสาม บาทต่อวัน เบี้ยขยันเลท สองร้อย สองร้อยห้าสิบ สามร้อย บาทต่อเดือน มีเงินค่าประเมิน มีค่าฝีมือ โบนัสประจำปี มีประกันสังคม ตรวจสุขภาพฟรีประจำปี เปิดบัญชีธนาคารฟรี งานนี้เป็นงานที่มีรถรับส่งด้วยนะคะ เอกสารที่ใช้ในการสมัครงานจะมีดังนี้ค่ะ สำเนาบัตรประชาชน สาม ชุด สำเนาทะเบียนบ้าน สอง ชุด สำเนาวุฒิการศึกษา สอง ชุด รูปถ่าย สอง ใบ สำเนาอื่นๆ สอง ชุดค่ะ โดยตำแหน่งที่เข้าทำงานนะคะ จะเป็นพนักงานฝ่ายผลิต ทำเกี่ยวกับผลิตกล่องกระดาษ การทำงานคือทำงานวันจันทร์ถึงศุกร์ไม่เข้ากะค่ะ คุณสมบัติที่เขารับอยู่นะคะ รับเพศชายหญิง อายุ สิบแปดถึงห้าสิบ ปี มีรอยสักได้นิดหน่อย วุฒิการศึกษาประถมหกขึ้นไป แต่งานนี้เขาระบุไว้ว่าไม่มีวุฒิก็รับค่ะ ในส่วนของรถรับส่งนะคะ สายรถรับส่งจะมีซอยมหัวเฉียว ปากทาง บางบ่อ บางโฉลง ศรีเอี่ยม งานนี้ทำงานให้กับบริษัทไทยวอลประเทศไทย บางโฉลงค่ะ การสมัครงานนี้นะคะ สมัครผ่านบริษัท Human Value จำกัด เพื่อนๆที่สนใจจะสมัครงานนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สาม แปด ห้า หก ห้า หนึ่ง ติดต่อคุณเบสค่ะ อีกเบอร์ค่ะ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ แปด เจ็ด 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 คุณจีค่ะ สถานที่สมัครสมัครงานที่หน้าตลาดกิ่งแก้ว ตรงขายตั๋วรถไฟแปดริ้ว จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ส่วนสถานที่ทำงานอยู่บางโฉลง บางพลี จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ทาง Vrfriends ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ และสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวงานมาใหม่ทุกครั้งเลยค่ะ